สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะจ๊ะกับหลายๆท่านส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้พอน้อยดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยังการลงได้ในช่วงไหน ก็มีอยู่ท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ สิบแปด เกิดวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าศูนย์แปด ค่ะสอบถามมาว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยังค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะคะลงได้เลยในช่วงนี้นะคะโดยปกติแล้วท่านสามารถที่จะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะค่ะซึ่งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะลงในช่วงนี้ก็ทันค่ะแต่ท่านสอบถามผอ.น้อยเข้ามาเพิ่มเติมค่ะว่าท่านได้ไปสอบถามที่หน่วยงานที่ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุแล้วบอกว่าหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุบอกว่าให้มาในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปถามว่าได้ไหมได้เช่นกันการระเบียบใหม่นี้จะเอื้อประโยชน์ใกล้ๆที่จะอายุหกครบหกสิบปีบริบูรณ์ท่านค่อยไปลงก็ได้ขออย่างเดียวอย่าให้เลยเดือนอย่าให้เลยเดือนที่ท่านจะอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์นะคะเพราะอะไรเพราะว่าพอน้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวค่ะท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ท่านจะอายุห้าสิบเก้าปีค่ะห้าสิบเก้าปีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านอายุครบ หกสิบ ปีในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มาเข้าสู่คำถามสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าศูนย์แปด ท่านสามารถที่จะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะคะได้เลยในช่วงนี้ไม่ควรให้เกินไม่ควรให้เกินเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะจ๊ะเพราะอะไรเพราะว่าลงไปแล้วท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป ซึ่งเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สะดวกช่วงไหนไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย เพราะว่าระเบียบใหม่นี้จะเอื้อประโยชน์นะคะ เอื้อประโยชน์ให้กับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะ ใกล้ๆที่จะอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ค่อยไปลงทะเบียนผู้สูงอายุก็ได้ไม่ผิดนะคะ ที่ทางพนักงานเจ้าหน้าที่แนะนำก็ไม่ผิดลงช่วงนี้ก็ได้ สะดวกช่วงไหนก็ไปลงจะลงค่ะช่วงใกล้ๆที่อายุ หกสิบ ปีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สิบแปด ธันวาคม สองห้าศูนย์แปด ค่ะ เดือนแรกค่ะ เดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรณีที่ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ควรเกินไม่เกินธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เดือนแรกที่จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ แน่นอนตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปนะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะ ไปลงที่ไหน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยัง บางธนาคารถ้าเจ้าตัวไปเปิดบัญชีไว้นานๆไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชี ธนาคารอาจจะอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะก็คงจะชัดเจนกันนะคะค่ะกรณีที่บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหว ค่ะถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้นะคะโอนเงินไม่สำเร็จไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลานะจ๊ะต้องมาแก้ไขปรับปรุงในระบบแล้วจะได้รับพร้อมกันในเดือนถัดไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ